ไหนดูซิใครที่ตอนนี้กำลังแบบหัวร้อนอยู่เลยนะคะ เพื่อนหรือเจอคนที่พ่นพลังงานลบๆใส่เรา เจอคนที่กำลังมาบูลลี่เราอยู่ตอนนี้กำลังหัวร้อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นฟืนเป็นไฟเลย ไหนใครบ้างยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นนะคะ พี่เบนอยากจะบอกแบบนี้ค่ะ หากใครที่กำลังเจอพลังงานลบๆหรือเจอคนที่มาบูลลี่เรา เจอคนที่มาพูดไม่ดีใส่เราพ่นคำไม่ดีใส่เรานะคะพี่เบนจะบอกแบบนี้ค่ะ แสดงว่าชีวิตเรานี่เลิศนะ ชีวิตเราดีดีนะ ชีวิตเราดีสิ เขาอิจฉาเรา เขาถึงมาพูดคำไม่ดีใส่เราอะ ให้คิดสวนไปแบบนี้เลยค่ะ ชีวิตเราจะต้องดีมีอะไรให้เขาอิจฉา เขาถึงพ่นพลังงานลบๆใส่เราถูกปะ แสดงว่าเราสวย เราเลิศ เราเชิด เราเก่ง เขาต้องมีอะไรที่แบบ ไม่มีเหมือนเราอะเขาถึง มาพ่นพลังงานไม่ดีใส่เรา มาพูดสิ่งไม่ดีใส่เรา คนพวกนี้เขาจะมีปมอะทุกคน คนพวกนี้เขาจะมีปม เขาจะเหมือนกับว่าได้พูดสิ่งไม่ดีกับคนอื่น เหมือนปมในใจของตัวเองอะเอาไปใส่คนอื่น เพื่อที่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้น ดูสูงขึ้นอะไรประมาณนี้ พูดง่ายๆก็เหมือนแบบ เขาพ่นสิ่งไม่ดีใส่คนอื่นเพื่อเหยียบคนอื่นให้ตัวเองดูดีสูงขึ้น คนพวกนี้น่าสงสารนะ คนพวกนี้เขาน่าสงสารค่ะ เพราะฉะนั้นปล่อยเขาไปค่ะ อย่าไปหัวร้อนตามเขา อย่าไปตามเกมเขา ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปเล่นตามเกมเขา เขาจะยิ่งได้ใจ แล้วเขาจะยิ่งสรรหาคำมาพูดมาว่ามาอะไรพ่นใส่เราได้ทุกวี่ทุกวัน เลี่ยงไม่ได้ค่ะ คนแบบนี้ และพี่เบนจะบอกเลยนะ ว่าคนแบบนี้มีทุกสังคมค่ะ มีอยู่ทุกสังคมเลย ต่อให้เรามองว่าชีวิตเขาก็แบบว่าครบนะ พร้อมนะ อาจจะพร้อมด้วยฐานะหน้าที่การงานการเงินครอบครัวอะไรที่เรามองเขาว่าเขาแบบเขาพร้อมนะเขาพร้อมในมุมมองของเราอะคือเขาก็พร้อมนะ แต่ทำไมเขาชอบพูดคำพวกนี้กับคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ย แต่เราไม่รู้แล้วค่ะลึกๆ คนพวกนี้เขาก็ยังขาด คนพวกนี้มีปมนะ น่าสงสารนะ พี่เบนว่าน่าสงสารเขา เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหัวร้อนกับเขาทุกสังคมจะมีคนแบบนี้อยู่ค่ะ อยู่ในทุกๆสังคมเราจะต้องเจอ พี่เบนเองก็เจอค่ะ แต่ถามว่าพี่เบนรับมือยังไง ก็ปล่อยเขาไงคะ เราไม่หัวร้อนตามเขา เราไม่ไปวิ่งตามเกมเขา เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาพ่นอะไรมาใส่เราแล้วเราเฉยก็เหมือนหมาเห่าใบตองแห้งเราไม่หัวร้อน เราไม่ตามเกมเขา เขาก็ไม่สนุก เขาไม่สนุกเขาก็เบี่ยงเบนหนีจากเราไปเอง เราไม่ดึงดูดไงคะ เราไม่ดึงดูด ถ้าเราหัวร้อนอารมณ์เราขุ่นมัวใจเราปุ๊บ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 เราก็ดึงดูดแต่พวกนี้เจอหน้าเขาอีก เขาก็มีเรื่องมาว่าเราอีก ต่อให้เราทำดีแค่ไหนนะ ต่อให้เราเลิศแค่ไหน เลิศเรอแค่ไหน เขาก็จะหาจุดปมด้อยของเขานั่นแหละค่ะ มาพ่นใส่เรา เพราะฉะนั้นน่ะ คนพวกนี้ ถ้าเราไปหัวร้อนตามเกมเขาก็ยิ่งสนุกเขายิ่งสนุกเขาเห็นสนุกเขาก็จะยิ่งมาพูดมาพูดหาเรื่องมาพูดได้ทุกวี่ทุกวันนั่นคือปมด้อยของเขานั่นแหละที่เขาขุดขึ้นมาพูดใส่เราพ่นใส่เราเพราะฉะนั้นพี่เบนก็จะเฉยแล้วแต่อยากพูดอะไรก็พูดอะไรประมาณนี้ คือแบบเราไม่ร้อนตามเขาเดี๋ยวเขาก็เบี่ยงเบนไปหาเป้าหมายอื่นที่ไม่ใช่เราอะไรเงี้ยคนพวกนี้ถามว่าเขาหยุดไหมเขาไม่หยุดหรอกค่ะ เขาแค่หาเป้าหมายอื่นพอเราไม่ร้อนตามเขาก็ไปพ่นใส่คนอื่นใครที่หัวร้อนตามเกมเขาคนนั้นแหละคือเป้าหมายของเขาทีนี้เขาก็จะสรรหาคำพูดคำอะไรคือคนประเภทนี้มีอยู่ในทุกสังคมที่เป็นเจอมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราอย่าไปหัวร้อนอากาศทุกวันนี้ก็ร้อนมากพออยู่แล้วแค่เราจะทำมาหากินแค่เราจะอยู่กับตัวเราเองมีความสุขกับตัวเราเองมีความสุขกับครอบครัวของเราคนใกล้ชิดงานหน้าที่ของเราก็คือเต็มที่กับมันจบไม่ต้องไปหัวร้อนให้ค่ากับคนประเภทนี้ เนาะอะไรที่มันไม่โอเคก็ปล่อยมันไปค่ะในยุคนี้สมัยนี้ อยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขเพราะว่าพรุ่งนี้มันมีแน่นอนแหละแต่ไม่รู้ว่าจะมีสำหรับเราทุกคนไหมใช่ไหม เราไม่ต้องรอเราไม่ต้องรอนะคะตอนวันนี้นาทีนี้เรามีความสุขปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุด ตื่นรู้รู้ทันความคิดของตัวเองให้ได้มากที่สุดเนาะทำดีไว้นะคะพรุ่งนี้มันมีแน่นอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีสำหรับเราหรือเปล่าเนาะเพราะฉะนั้นพี่เบนฝากไว้ใครที่กำลังหัวร้อนใครที่กำลังแบบมีใครมาพูดอะไรที่ไม่ดีกับเรานะฝากไว้ ให้คิดซะว่าเรามีดีฉันมีดีฉันเลิศนะใช่ไหมเขาต้องอิจฉาชีวิตเราแหละเขาถึงมาพูดไม่ดีใส่เรานะแสดงว่าชีวิตเรามีดีเลิศนะ ยังไงก็มีความสุขมากๆนะคะจะสงกรานต์แล้วจะปีใหม่ไทยแล้วนะคะทำตัวเองให้มีความสุขแล้วเราก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นดีขึ้นเราจะได้แบบว่ามีความสุขจากโลกภายในภายนอกสุข กับตัวเราเองเนาะ